สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างกลุ่มคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพแบมบ้างหนูเป็นอะไรนะคนะลมพิษเวลาลงน้ำอะแล้วขึ้นมาจะพผื่นเต็มเลยน้ำน้ำทะเลทุกน้ำทุกน้ำหมายถึงว่าโดนน้ำ อาบน้ําก็เป็นไม่เปอาบน้าไม่เป็นแล้วลงน้ํานี่หมายถึงไงลงไปว่ายน้ําลงในสระอารีนว่ายน้าก็ไปเล่นน้ากับอาอ่าฮะก็ขึ้นเป็นขึ้นมาเป็นผืนเลยเป็นผืนตอนนั้นเป็นมานานหรือยังครับเป็นสามปีเป็นตอนปเป็นตอนปหกอะเป็นตอนปหกตอนนี้อยู่ปมสามมสามตอนปหกเป็นลงน้ําปุ๊บก็เป็นผืนเลยลงน้ําทะเลเป็นไหมเป็นก็เป็นสระในสระก็เป็น มันจะขึ้นยังไงตามตรงไหนครับขึ้นทุกส่วนทั้งตัวเลยแล้ว,แล,วแล้วทำยังไงฮะไปหาหมอไหมครับไปไปหาหมอหมอ,หมอบอกเป็นลมพิษบอกว่าแล้วลงน้ําเป็นเฉพาะลงน้ํากับเจออากาศเย็นๆอ๋อจะเป็นตอนเฉพาะลงน้ํากับเจออากาศเย็นๆแล้วอาบน้ําไม่เป็นเหรอไม่เป็นเป็นปกติเออแล้วแล้วจะเป็น,ปนฝี ขึ้นตรงไหนครับขึ้นขาขึ้นขาแล้วก็แขนอ๋อพอเป็นผื่นเสร็จเป็นฝีอีกเป็นฝีนี่เป็นตอนปีห้าห้าปีห้าห้าก็คือปีนี้ต้นปีเมื่อต้นปีมันเกิดจากอะไรทราบไหมครับไม่รู้มันขึ้นตุ่มแล้วก็ขึ้นตุ่มแล้วก็เป็นหัวหมายถึงว่าหลังจากโดนน้ําหรือหรือว่าอาการไม่เกี่ยวกันละไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันละคือน้องเขาจะเป็นแบบเป็นฝีขึ้นมาหลังจากที่โดนน้าค่ะหลังจากที่ที่ลงไปแช่น้ำไม่เกี่ยวกับผื่นนะผื่นก็เป็นฝีก็เป็นค่ะอ๋อทั้งผื่นก็เป็นแล้วหลังตอนหลังเนี่ยลามมาเป็นฝีค่ะหัวโตโตแล้วก็พาเขาไปหาขนาดไหนฮะพอเห็นทํามือใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ค่ะใหญ่มันจะแข็งลูกปิงปองเลยเหรอไม่ใหญ่ขนาดนั้นลูกชิ้นได้ค่ะลูกชิ้น แ oh. ล้วเสร็จแล้วก็พาไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นคล้ายๆกับภูมิแพ้แล้วก็ลากฟันไม่แข็งแรงอะไรนะลากฟันไม่แข็งแรงลากฟันไม่แข็งแรงค่ะเกี่ยวกันยังไงเดีย๋ยวไม่ทราบอ่ะค่ะแต่เขามีประวัติแล้วกลับมาบ้านเป็นเป็นเยอะค่ะเป็นบางครั้งเป็นสี่ห้าตุ่มขึ้นแล้วไปหาหมอครั้งหนึ่งก็แพงมากก็เลย เอาเข็มจี้ไฟแล้วก็ทิ่มเขาให้เองเลยทิ่มเขาเอาหนองออกเนี่ยคะ่ะพอทิ้มไปทิ่มเองค่ะแล้วแล้วบีบออกบีบหนองออกเป็นหนอง <ขา S 2> นคุณคุณเลยเหรอฮะค่ะแล้วก็เอายาแก้อักเสบแถวแถวบ้านน่ะโรยใส่แล้วมันก็จะเป็นไตแข็งแข็งอยู่เนี่ยคะ่ะตามขาเขาเนี่ยก็แสดงว่ายังมีแผลเป็นไตอยู่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วคะ่ะต่อ,อนเป็นตอนทาน,<อ>นบินเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วค่ะ ไตก็หายไปด้วยอ,ยา,อาจารย์จะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรดีครับคือก็คงจะขึ้นต้นก็แพ้นะ,ะคะอาจจะแพ้สารเคมีในสระน้ําหรือสารบางอย่างในน้ําทะเลอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นเหมือนกับแพ้ทั่วไปนะคะแต่ทีนี้เวลาแพ้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดการติดเชื้อก็ได้มันมีคันหนูเกาไหมคะ านนการเกาแล้วเกาแล้วมันอาจจะติดเชื้อก็ได้พอติดเชื้อมันก็ขึ้นมาเป็นฝีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาไปเล่นสงการก็ขึ้นนะคะเล่นสงการก็ขึ้นน้ําที่แบบาถ้าเขาแช่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยผิวหนังเขาจะขึ้น เป็นพื้นแบบแผ่นโตโตเต็มคือถ้าตัวเปียกน้ํานานหาดจะขึ้นเลยเอาน้ํามาทดสอบตอนนี้ได้ไหมตอนนี้หายแล้วค่ะก็คงจะเป็นภูมิแพ้ชนิดหนึ่งอะนะคะภูมิแพ้ชนิดหนึ่งแล้วก็ผิวเขาอาจจะไวคือติดเชื้อได้ง่ายอะแพ้น้าใช่ไหมคะค่ะมันคงไม่ใช่แพ้น้าเพราะเขาอาบน้าแล้วไม่เป็นนี่คะ แต่มันอาจจะแพ้น้ําสกปรกน้ําที่มันมีสารอะไร,ารบางอย่างอ,าอย่างเวลาเล่นสงกรานต์อย่างเงี้ย<า>นะคะน้าอะไรมันก็เอามาสาดกันหมดใช่ไหมคะอาการจะหนักมากค่ะอาจารย์แบบถ้าเขาถูกน้ําอยู่ในสระน้ําไปเล่นสงการานต์มากๆเขาู้เขาจะเขาจะเวียนหัวเขาจะยืนไม่ได้เขาจะล้มลง<อ>และผื่นจะขึ้นเวียนหัวด้วยค่ะครั้งหนึ่งเคยไปสระน้ําด้วยกันตอนแปดโมงเช้าเขาลงไปได้ประมาณสัก สามสิบนาทีเขาขึ้นมาเขาล้มเลยค่ะเขาล้มลงไปเลยก็คืออยู่ในน้ํานานก็ก็จะมีผื่นขึ้นรวมทั้งเวียนศีรษะค่ะแล้วก็นามืดปักของตัวไม่อยู่คือเดินไปๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบเพราะอะไรอาจจะเป็นอาการแพ้ที่ค่อนข้างรุนแรงอ่ะนะคะอันนี้ต้องให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยอะนะคะมีเคยพาไปหาไหมฮะตลอดเลยค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรลูกเป็นภูมิแพ้แล้วยังไงฮะ ามเล่นน้ําเป็นความทุกข์ทรมานเพราะชอบลงน้ํามากอืมแล้วเวลาไปเล่นสงการหรือไปโดนน้าอะไรเงี้ยเขาจะเป็นผิวหนังไม่สวยนี่จบเลยนะเพื่อนก็ล้อเออเพื่อนล้ออีกทั้งหากแล้วตัวเองก็ชอบด้วยว่ายน้ําชอบค่ะแล้วแล้วใครแนะนําอะครับว่าว่าเออคือกินยาก็ไม่หายค่ะคุณหมอได้แต่ห้ามบอกห้ามเล่นน้ําค่ะห้ามห้ามห้ามเขาถูกน้าห้ามไปโดนน้าเลยค่ะอ่าฮะแล้ว ก็งงๆกับหมอบอกว่าเป็นรากฟันไม่แข็งแรงอ่มีรากฟันไม่แข็งแรงพี่สาวก็งง,งๆพ,งงงพี่สาววันนั้นก็นั่งคุยกันพี่สาวก็เลยบอกว่าลองให้เขาทานบีมดูมันมีไอ้รากฟันนี่มีปวดฟันอะไรไหมเออก็ไม่เงไม่ไม่เหม่งงงเหมือ <c oughs> นกันฮะ <c oughs> ผมก็ไม่ใช่หมอเนี่ยอาจารย์ตอบ <c oughs> ได้ไหมฮะ <c oughs> <c oughs> คือยังสงสัยอยู่ว่าฟังถูกไหมอ๋อฟังฟังผิดหรือเปล่า ยืนยันเลยว่าว่ารากฟันไม่แข็งแรงนะหมอได้ตรวจฟันไหมคะตรวจเลือดเจาะเลือดแล้วมันบอกได้หรือเปล่าค่าคุณหมอ<笑><笑>ต้องถามคุณหมออีกทีหนึงง่งฟังผิดน่าก็กําลังคิดเหมือนกันกว,ว่าฟังผิดมันน,น่าจะอาจจะเป็นศั อื่นเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษหรืออะไรสักอย่างหนึ่งซซที่เขาบอกนะฮะแล้วก็เราอาจจะได้ฟังผิดซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่ภูมิแพ้เนี่ยคงเป็นเป็นแน่ๆแล้วก็ผิวเขาอาจจะไวต่อการติดเชืออ้อะคะเอออ๋อ,อ,อแต่สีเขียวแล้วก็ม,มาลองทานดูค่ะตอนแรกก็คุยกันว่าเอ๊ะเขายังเด็กอยู่จะทานได้ไหมอะไรอย่างงี้พี<า>่สาวก็เลยบอกว่าลองดูเพราะว่าเขารักษาได้ทุกอย่าง ấy, ก็ลองปรับ <c oughs> เขาบอกว่าปรับปรับอะไรข้างในของเขาหาปรับสมดุลกันให้สมดุลนั่นเองใช่ค่ะทขาลองทานยังไงครับเช้าสองเย็นสองเช้าสองก่อนอาหารแล้วก็เย็นสองเม็ดก่อนนอนก่อนนอนแล้วทานไปเท่าไหร่รู้สึกว่าสิบกว่าวันวสิบกว่าวันฝีที่เคยขึ้นอะ่ะก็ไม่ขึ้นปกติขึ้นติดติดกันแล้วก็ไม่ขึ้นไม่ที่มันจะขึ้นก็นต่อเมื่อไปโดนน้ํา หรือว่าอยู่ดีก็ขึ้นละคะช่วงหลังๆขึ้นฝีเองค่ะขึ้นตามขาอ๋ออยู่ดีๆตอนหลังเนี่ยไม่ต้องโดนน้าก็ขึ้นค่ะขึ้นโอ้ถ้าโดนน้าจะเพิ่มเป็นผื่นลมพิษนะคะเพิ่มคือถ้าโดนน้าจะทั้งเป็นผื่นด้วยฝีด้วยค่ะไปว่ายน้ำทุกวันก็ไม่ขึ้นแล้วแฮปปี้เออเดี๋ยวอะทานไปสิบกว่าวันรอยฝีเป็นยังไงคะที่เป็น ที่เป็นไตก็ยุบลงไปตอนแรกเป็นวงเขาขาวดำาๆแล้วก็แล้วก็ยุบกลางตลนนี่ที่เป็นนูนๆก็หายไปแล้วที่จะนูนๆก็หายแล้วระหว่างนั้นมีเล่นน้าว่ายน้ําอะไรไหมไปว่ายน้ํากับอาุกวันก็ยังไปว่ายอยู่ในช่วงนั้นก็พอทานบิมได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเขาก็ขอตามไปลองดูอยากลองดูอื พอลงไปแล้วน่าจะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงจะเริ่มมีอาการคันแลวเสร็จแล้วก็ขึ้นแล้วก็ยังทานทานบินต่อไปตอนนี้ก็ลงได้ตลอดไม่ไม่คันอ๋อคือช่วงแรกสิบกว่าวันเนี่ยค่ะหลังจากลงนานกว่าสามสิบนาทีไม่ได้พอลงไปก็ยังมีอาการอยู่บ้างค่ะแต่ว่านานจะเล่นได้นานนขึ้นค่ะอ่าเสร็จแล้วตอนนี้เล่นได้ยังทานต่อเนื่องค่ะ ทุกวันนี้แช่นานสุดกี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงหนูเป็นหลานอาจริงๆลูกชอบทำอะไรซ้ำๆๆนานๆเนี่ยฮะมันอันตรายนะชอบอว่ายน้ำอยากดำน้ำอยากอะไรแต่ม,มันนานไปนิดนึงนะจ๊ะลูกมันเดี๋ยวฝีมันจะหายเนื้อมันจะเปื่อยแทนนะทุกวันนี้ก็คือเช้าสองเย็นสองอาจารย์ตอบได้ไหมครับว่ามันหายไปได้ยังไงครับ ฝีที่หายผมคิดว่าฝีนี่เริ่มจากการติดเชื้อ,อค่อนข้างจะชัดนะฮะก็อาจจะเป็นเกาแล้วก็มีเชื้อติดเพราะฉะนั้นไอ้สีเขียวแคปซูลของเราเนี่ยมันจัดการกับเชื้อได้สมังมากๆโดยการเพิ่มขึ้นของไอ้ทีเอสหนึ่งกับทีเอสสิบเจ็ดนะครับทีนี้ในส่วนของแคปซูลเนี่ยมันก็มีการเพิ่มทีเรกซึ่งจะควบคุมครับควบคุมอาการภูมิแพ้นะแพ้ภูมิตัวเองซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากทีเอสสอง ตัวนี้มันจะโดนกดจากทีเร็กด้วยผมเข้าใจว่าระยะหลังเนี่ยพอกินไปสี่แคปซูลไประยะหนึ่งไอ้มันการปรับของ TSH เซลเนี่ยมันบาลานซ์แหละครับมันก็จะควบคุม TSH สองไม่ให้มันเยอะอ๋อครับก็อย่าเพิ่งลดนะท่านลดไม่ได้ก็อย่าเพิ่งลดพอลดแล้วเป็นยังไงพอลดแล้วฝีขึ้นลดแล้วฝีขึ้นตอนแรกคิดว่าวันละสี่เม็ดมันอันนี้ก็ตอนแรกคิดว่าวันละสี่เม็ด มันเยอะไปสําหรับเขาอย่างนี้ก็เลยให้เขาลดเหลือวันละสองเม็ดแล้วเสร็จแล้วฟรีขึ้นพอลดปุ๊บขึ้นเลยแล้วพี่สาวก็มาโวยวายว่าลดทําไมเขายังปรับอยู่เลยจะรีบรถไปไหนอย่างเงี้ยก็เลยทานเท่าเดิมครับแล้วสี่แคปซูลทานมานานเท่าไหร่นะเท่าไหร่แล้วครับสองเดือนสามเดือนไหมสองเดือนกว่าอืมสองเดือนกว่ากําลังจะถามใจว่าต้องทานอย่างนี้ต่อไปไม่รู้อ่ะ ว่าก็จริงจริงแล้วมันน่าถ้ามันหายมันน่าจะหายไปเลยคืออันนี้มันเป็นเรื่องของกลไกร่างกายที่มันมันสลับซับซ้อนนะฮะอาจารย์คือคือคือแคปซูลเรามันทําให้เม็ดขาวมันจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นครับแต่กรณีที่มันจัดการแล้วมันก็อาจัดการไปเลยแต่อันนี้ผมว่ายังไม่หมดเออแล้วมันไปสิงสู่อยู่ตรงนั้นได้ยังไง เขาเป็นตั้งแต่เกิดนะคะเป็นตั้งแต่เขาเร่เกิดค่ะพวกสีพวกอะไรเขาจะมีมีมีความผิดปกติของยีนคนในครอบครัวเป็นไหมมีใครเป็นใช่เป็นเช่นนั้นบ้านเขารู้สึกมีเขาคนเดียวมั้งคะพ่อเขาเสียแล้วพ่อเขาเป็นความดันสูงเหมือนเขาเป็นพี่ชายฝนครับเป็นความดันสูงเราเส้นเลือดเขาเขาเสียแล้วรู้สึกมีเขาคนเดียวที่เป็นลูกเขาเป็นอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะอไม่มีญาติพี่น้องไม่มีใครมีอาการแฝงฝังคนไม่เป็นค่ะฝั่งนี้ไม่เป็นเชื่อเชื่อว่ามันคงจะเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่ง แต่ว่าบรรพลุษอาจจะไม่ออกแสดงออกมาอย่างนี้แต่มาเจอตัวเอง ซึ่งเป็นนักดำน้ํานักเก่าด้วยอะไรขนาดก็อาจจะเป็นได้แต่รู้แต่เนิ่นๆดีกว่าครับก็คือพอทานแล้วไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยสามารถรุรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพเขาไม่ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวไม่อะไรดีกว่าเดิมค่ะเขาดีกว่าเดิมงั้นก็ทานต่อไปเถอะครับไม่ต้องไปคิดแล้วครับว่าจะต้องไปทานอีกงานแค่ไหนนะขอบพระคุณมากครับคุณฝนคุณแบมหลานสาวและคุณนานนะครับ Operation b นบิหรือ b a l a n c i n g i m m u n i t y นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจับออริจินบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่ตางๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับุ้งกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ